ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่รอบที่ 2 กันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ความจุมากกว่าเดิม ปกติความจุของแบตเตอรี่ 6S Plus จะอยู่ที่ประมาณ 2,600 มิลลิแอมป์อนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,550 มิลลิแอมป์อเขาบอกว่าสามารถใช้ได้นานขึ้นนะครับ ก็ผมสนใจได้เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ ซึ่งผมเปลี่ยนมาแล้วน่าจะ 2 ปีแล้วครับ ก็เลย ลองแบตเตอรี่ Dissing ยี่ห้อนี้ก็เห็นยอดขายเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่ขายจนเกือบจะหมดแล้ว คนนิยมมากเลยก็เลยตามกระแสนะครับ ผมซื้อตัวนี้มา กะว่าคลิปนี้จะมาทำวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ไว้ให้ด้วย แล้วก็มาทดสอบแบตเตอรี่รุ่นที่เป็นที่นิยมนะครับ ว่าใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วก็วัดประจุจริงๆว่าเขาได้ตามที่แจ้งหรือเปล่านะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว พร้อมผมไม่ได้ทากาวไม่ได้กันน้ำอะไรเลย ก็แค่ใช้ที่บ้านไม่ได้พกพาไปไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ วางด้านบนก่อนเช่นเดิม เสร็จแล้วล็อกด้านบนแล้วก็ ค่อยๆ ปิดกลับมาครับ โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วเราลองเปิดใช้งาน มาแล้ว โอเค เปิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 74% โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นแค่การทดสอบแล้วครับว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้เต็มประจุหรือเปล่า อย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ ผมปล่อยให้แบตเตอรี่มือถือ อยู่ที่ 1% แล้วนะครับ เกือบจะดับแล้วคิดว่าถ้าปล่อยสักพักหนึ่งก็คงดับ หลังจากนั้นเรามาทดสอบกันครับ ผมจะใช้เครื่องนี้ในการทดสอบนะครับ ตอนนี้ เครื่องวัดโชว์ว่า ประจุ0นะครับ ผมรีเซ็ตโดยการกดดับเบิลคลิกก็ รีเซ็ตเป็น0มิลลิแอมป์แล้วเราจะเริ่มชาร์จจาก 1% จนไปถึง 100% ดูว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะประจุไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ผมชาร์จ ขึ้นมาแล้วนี่นะครับ เห็นรูปสายฟ้า หลังจากนั้นเราก็จะ ดูไปเรื่อยๆว่าประจุเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้เป็น 4 มิลลิแอมป์อ 5 มิลลิแอมป์อครับ ชาร์จด้วย 5 โวลต์ 1.82 แอมป์ โอ้เร็วเลย ชาร์จ 5 โวลต์ 2 แอมป์โดยประมาณนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10 มิลลิแอมป์อแล้วนะครับ ดูตัวสีฟ้านะ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเต็มแล้ว จากประมาณ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ผมชาร์จด้วย Ugreen Adapter ตอนนี้ตัวประจุอยู่ที่ 1,462 ประมาณนี้ตัวเล็กๆสีฟ้านะครับ หลังจากหลายชั่วโมงผ่านไปนะครับ สังเกตดูประจุ ขึ้นมาที่ 4,129 มิลลิแอมป์อนะครับ แสดงว่าจ่ายไฟเต็มที่เข้าใจว่าตอนนี้แบตเตอรี่มือถือน่าจะชาร์จเต็ม 100% แล้ว ไฟไม่ค่อยจ่ายแล้วครับ ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วนะ หลังจากเปิดจะเห็นว่าแบตเตอรี่ถูกดึงไปอีกแล้ว ตอนนี้ขึ้นเป็น 0.94 แอมป์นะครับ ก็คือเกือบ 1 แอมป์นั่นเองตอนเปิดใช้งาน เมื่อสักครู่ผมปิดมือถือเอาไว้เพื่อที่จะให้ดึงไฟเต็มที่แล้วก็หยุดเลยนะครับ ก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ ประจุจ่ายได้เต็มที่อยู่ประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์ซึ่งมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยตามสเปคอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์โดยประมาณนะครับ จะสังเกตเห็นว่าความจุของแบตเตอรี่ก็ได้เต็มนะ ถามว่าเต็มหรือเปล่าผมก็ตอบได้ไม่ชัดแต่ตัวเลขบอกนะครับว่าสามารถประจุได้เกิน 3,500 นะ ก็ประมาณนี้ถือว่าเอาแบตมาให้ชมแบตเต็มร้อยแล้วนะครับ ตามที่โชว์นะครับ ส่วนตัวเลขก็ขึ้นมาที่ 4,142 มิลลิแอมป์อนะครับ ก็ยืนยันตามนี้ แบตเตอรี่เป็นที่นิยมมาก ยอดขายสูงมากนะครับ ผมก็ซื้อมาใช้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าท่านใดกำลังจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ลองใช้ Dissing นะครับ น่าใช้มากเลย หลังจากใช้แบตเตอรี่ Dissing มา 2 วันนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวเลยรู้สึกว่า iPhone เครื่องนี้ก่อนหน้านี้รู้สึกอืดๆนิดนึง เนื่องจากเป็น iPhone รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าหลังจากเปลี่ยนแบตมา ความชัดเจนก็คือเร็วขึ้นนิดนึง สัมผัสได้นะครับว่าเวลาที่เราเปิดใช้งานเปิด YouTube อะไรพวกนี้มันจะเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ ในการเล่นในการเปิด นะครับ สังเกตหลายๆอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาแล้วก็ทดสอบเล่นครับ สมมุติว่าเราจะ เล่นวิดีโอนะครับ มันจะโหลดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนี่ยครับ ปกติมันไม่น่าจะเร็วขนาดนี้สำหรับ iPhone รุ่นเก่าแล้วเอามาเล่น YouTube นะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดว่าการโหลดวิดีโอทำงานได้เร็วขึ้น หลายๆอย่างเนี่ยครับ โหลดโฆษณาอะไรพวกนี้นะ เหมือนกับว่าไฟเขากลับมาแรงเต็มที่นะครับ ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่ก็ 66% นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ก็คือแบตอึดขึ้นเยอะ จากเดิมที่ 2,750 ตอนนี้เป็น 3,550 นะครับ ก็ชัดเจนแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 25% สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ก็แนะนำเลยถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาแบตเตอรี่ที่จะเอามาเปลี่ยนให้ iPhone ทุกรุ่นนะครับ ก็มียี่ห้อที่ดังๆก็คือ Dissing นี่แหละ แล้วก็ยอดขายเยอะด้วย ผมเองก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่ามียี่ห้อนี้จนมาค้นหา แล้วก็พยายามที่จะซื้อแบตมาเปลี่ยนนะครับ เห็นมียี่ห้อนี้ยอดขายเยอะมาก แล้วก็บางร้านขายหมดแล้วด้วย ร้านที่เป็นร้านเจ้าของเขาเนี่ยขายหมดแล้ว เหลือเป็นร้านอื่นๆที่เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ลองค้นหาดูครับ ผมเชียร์เต็มที่นะครับ ซื้อมาใช้เองไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ